ความเดิมตอนที่แล้ว
กุญแจของฉันกุญแจของฉันส่งแสงสว่างไปไกลเอามันกลับมานะ ไม่ กลัวละกลัวละ อุ้ยรูใหญ่ หัวแต่ What the
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค เอานะครับสวัสดีผมกราโพผม newzkung กับเกม Can You Escape Fate A Zodiac Story ใน part ที่ 3 นะครับผมกับ Chapter 5 The End แล้วนะครับ Story ถึงจุดสุดท้ายแล้วณบัดนี้ โอเค ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่เตียงใครเนี่ย อีลี่ตามยาวเนี่ย มันเหมือนกับห้องเมื่อกี้นี้นี่ป่ะเนี่ยห้องพวกเนี้ย ห้องนี้อ่ะ อ๋อ มีรูปภาพใครด้วยวะ เหยียบไม่ได้ซ้ายขวาไม่ได้ละ ท่อนี้ chamber ที่เชื่อมต่อกับเตียงมีอันเดียวนะผมเชื่อมต่อกับเตียงเตียงใครเป็นคนตรงนี้ นี่คืออะไรรูปภาพขอให้หายไวนี่ไง JOX เหรอ มีตุ้มหูด้วยโอ้ รูปภาพที่มีแคปชั่นเขียนว่าขอให้หายไวนะจากแจ็คแจ็คคือนั่นปานักมวยเหรอ นี่มีเหมือนจะมีใครเป็นคนที่ป่วยนี่ไง เห็นว่าทางขวาที่มีตอนที่มีแสงกดทีมันจะมีรูปภาพคนยิ้มอยู่ แล้วก็ ลิงตัวเมื่อกี้นี่คือน่าจะคนนี้แหละ สวัสดี ไม่รู้จักว่าใคร สวัสดี ฉันเป็นใครอ่ะ เธอช่วยฉันตามตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเคต้องเอาอันนี้ให้สินะ นั่นไง ช่วยเขาได้ช่วยเฮ้เฮ้ให้ได้นะครับผมมา ช่วยวิธีไหน สวัสดีเฮ้ไฮ มีอะไรงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงพาฉันมาที่นี่ล่ะ อ่าฮะ ทำไมเธอถึงขโมยกุญแจฉันไปล่ะ ฉันไม่รู้ แล้วเธอมาที่นี่ทำไมกันแน่เหรอ ฉันงงมากเลยเนี่ยรู้เปล่า ทำไมอ่ะ ฉันต้องการที่จะหาใครบางคน จะช่วยฉันได้ไหมอ่ะ สายไปแล้วล่ะหา ฉันรับไม่ไหวอีกแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้วแท็บเล็ตขึ้นแล้ว เอาไงเอาไง จะเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นลองบอลที่ผมว่า ต้องมีตัวหนึ่งแน่ให้ผมเดานะลองบอสมาไฟกันดีกว่า ใจเย็นนะ พี่ลิงใจเย็นนะ ใจนิ่งมากอุ้ยจีฟ้าเฉย โอ้โซฟอร์เดี๋ยวทำไงโอ้มันฟาวี่ดีวะมันฟาวี่เลยดีวะ ทุกคนบอสแบบเรียนแบบอันเดอร์เทลโคตรอ่ะ สวัสดี นี่คือเฮ้เฮ้ the ringer the monkey the เฮ้ the เฮ้คืออะไร เฮ้เฮ้เฮ้ดีอาจารย์ก็อุ้ย what the เดี๋ยวไงดีอะ ออกไปจากฉันนะโอ้สามตาด้วยสวยงามฟุ้งฟริ้งมากทำไงอะ โอเคอยู่ข้างล่างได้เดี๋ยวนะครับผมน่าใช่บนไม่น่าไปได้เลยงั้นก็อยู่แถวนี้แหละกรงเล็บมันใหญ่ยาวมากฟันมันก็สวยอุ้ยตรงกลางเลยและโกโอ้หน้าทั้งหน้าเลยเหรอ และคุณอยากช่วยเหมือนกันแต่ไม่รู้ช่วยยังไงอะจ๊ะ โอ้โห โอ้ดูมันเล่นดูมันเล่น เดี๋ยวอย่านะเช็ดโอ้โดน ต้องบ้าแล้วโดนด้วยแม่งยังไงดีวะเนี่ยไม่รู้หลบไงดีอะไม่ทางขวาน่าจะเยอะกว่าปะขวารู้สึกกว้างกว่านะ ขวาดีกว่านะโอเคโอ้โหโอ้ my goodness โอ้โหเราควรจะเสี่ยงไปข้างบนดีวะ ผมว่าบนน่าจะปลอดภัยกว่านะข้างล่างมันแคบไปอะ อย่ามองนี่ใช่จะโอ้โห บนละโอเค <laughs> นั่นแหละนั่นแหละโอ้ปลอดภัยโอ้โห ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอย่านะอย่าโอ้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 ยโอ้โอเคนี่แหละโอเค ไม่ชอบอย่างนี้เลยโอ้โอ้โอ้ไม่โดนไม่โดน ไม่ชอบอย่างนี้เลย โอเค เป็นไรเหรอโอ้ชิบหายแล้ว ไม่รู้สึกโอ้ฉันรู้สึกอะไรเลยเดี๋ยวมันยากมากเลย โอ้บอกอะไรใครบอกกันใครกับเธอเดี๋ยวโอ้หวัดดี เนี่ยวิญญาณ5-6 ดวงใช่ไหมเนี่ย ต้อง6 ครั้งใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god ไม่ได้อะไรไม่ได้วะ หยุดรอบไหมเนี่ยหยุดนะ ต้องหาคนมาบอกอีก5 คนไหมอีก5วิญญาณเมื่อกี้เนี่ยน่าใช่ผมมาโอ้แล้วเนี่ย โอ้ my god หยุดโอเคดีมาก โอ้ my god มาอีกแล้วโอ้โดนอีกแล้วทำไมมันโดนมา ไม่อยากสู้กับเธอเลยเอาตัวฮิวไม่ได้หมดเลยนะกลัวเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวตายเนี่ย โอ้มันทางซ้ายโอเคตัวที่2มาแล้วครับผม ตัวไม่มีหน้าโอ้โหมันหลบยากมากเนี่ย โอ้ยหลบยากหลบยาก ตาหายไปข้างหนึ่งแล้วโอเคอุ้ย โอ้ใจเย็นนะโอ้มันจะอย่าโอ้นี่ <laughs> อ่านไม่ทันนะเนี่ย ผมก็การเล่นหนักมากใจเย็นนะกลัวตายมาแหละแล้วเมาส์บางทีไม่เป๊ะอ่ะ คุ้นคุ้นคุ้นเหลือเกิน คุ้นอะไรเหรอ โอ้ยพี่หมีสวัสดีสามหัวไปแล้วโอเคไปสามตัวแล้วครับผม เอ้ยอีกต้องสามตัวไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โหโอ้ my god อย่านะอย่านะ ฉันจะช่วยเธอฉันจะช่วยเธอเองโอเครอดไปโอ้โห my god สวัสดีพี่หมีตัวที่สี่เหลืออีกสองตัวเหลือสองตัว โอ้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอโอ้ตายแล้วเหลือสามแล้วชิบหายแล้ว โอ้ my god โอ้ยจะอยู่ที่นี่ที่ทำได้เลยนะ จะไปไงดีวันนี้ เอ้ยวนมาดิวนมาวนมาโอเคอึ๊บหืม โอเคหน้าเริ่มไปแล้ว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  ไอ้ให้ฉันช่วยเธอหน่อยนะ ดีก็ยังหายยังหายยังได้โปรดเธอหายแล้วนะ เธอจำฉันได้ไหม ได้ก็ได้อะ ต้องตอบมีให้ตอบอะไรไหมก็แล้วแต่เร็วสิ เลือดยังขึ้นอยู่เลยผมว่าละ ฉันพี่ชายของเธอนะแจ็ค อ๋อฮะเดี๋ยวเราคนซ้ายล่างไงที่ไอ้ขวาล่างที่อยู่ในรูปใช่ไหมคนนี้คือพี่ชายเรามาตามหาพี่ชายคือตามหาตัวลิงคนนี้อยู่แล้วเหรอฮะ ถ้าคิดว่าเธอคงสงสัยสินะว่าทำไมฉันถึงมาที่ได้และอยู่ในร่างนี้อ่ะอ่าฮะเธอบอกฉันได้นะ เธอป่วยและคุณ อือฮึ เพราะป่วย โอ้เห็นไหมและคุณ นี่คือรูปภาพที่พวกเราถ่ายด้วยกันตอนนี้เธอป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ อ๋อฮะ มันทำหน้าเขินอายกันด้วย การได้รู้ว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นตอนที่ฉันมี50ทำให้ฉันรู้สึกมันจะเป็นบ้าเลยอ่ะอะไรคือ50ไม่แน่ใจนะ I have 50 หรือ I have so made me ไม่แน่ใจช่างเถอะ แล้วก็ไม่มียาใดที่สามารถจะรักษาหรือว่านำชีวิตของเธอกลับมาเป็นปกติได้ฉันได้พยายามที่จะสร้างชีวิตขึ้นมาด้วยตัวเองใหม่อ๋อ ก็คือทดลองกับสิ่งทดลองในห้องแลบนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะหาวิธีสร้างชีวิตเข้าไปในตัวเราเพื่อที่จะรักษาชีวิตเรา แต่นอกจากที่ฉันเรียนรู้การทำเหล่านี้ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรมายุ่งด้วยก็คืออ๋อฮะไอ้แลบนี่เป็นของแจ็คนะครับผมจากการทำทุกอย่างให้มันมีปัญหาแล้วก็ เกิดเรื่องที่เห็นนะฉันโชคดีที่เจอกับหัวสี เพราะเขาก็สงสารฉันด้วยเธอดูแลฉันดีมากให้ร่างนี้กับฉัน ก็คือน่าจะสละตัวเองด้วยเพื่อที่จะให้น้องชายก็คือตัวเรารอดใช่ไหมฉันไม่นี่เธอทุกอย่างเลยแล้วเธอก็ปล่อยให้ฉันได้เจอกับนายยังไงล่ะฉันดีใจนะที่นายปลอดภัยอยู่อ่ะแต่ก็เกือบตายหลายรอบ <laughs> เสียวๆตายเพราะมันมิตินี้นี่แหละ ให้ตายสิขณะที่ฉันสู้กับเธอเมื่อกี้นี้น่ะในที่สุดก็จำได้ทีว่าฉันเป็นใครกันแน่ โหก็คือเมื่อกี้ลืมไปเพราะเหมือนโดนครอบงำหรือสักอย่างหนึ่งเหรอ ว่าทำไม งั้นตอนนี้ฉันก็จำได้แล้วว่าฉันเป็นพี่ชายที่แย่มากๆโคตรแย่เลยฉันเป็นคนที่แย่มากๆเลยด้วย โอ้นะพี่ โอ้นะ ไม่ใช่พี่ที่แย่หรอกนะ นายรู้ไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตมากแค่ไหนที่ฉันพากชีวิตพวกมันไประหว่างการทดลองของฉันน่ะ เธอทำเพื่อฉันงั้นเหรอ ฉันไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ฉันมันปีศาจช่วงที่จะจากไปหรือตายไปหรือไปสู่สุคติตั้งนานแล้ว ผมจะโทษให้พี่นะ และคนอื่นนะ <laughs> ขอบคุณนะ ได้ยินเสียงเธอทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการในปีใหม่ของฉันโอ้ ต้องการให้น้องหายไวเลยใช่ไหมอะไรกันแน่เหรอ คำขอที่ฉันขอในปีใหม่ก็คือต้องการที่จะได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่งที่สุขภาพดีแล้วก็ไม่เป็นไรเราไปแล้ว ซึ่งมันเรียบร้อยแล้วล่ะนะฉันจะได้สู่สุคติสักทีคือเราหายแล้วเหรอหายแล้วพี่ทำอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม บอกหัวสีด้วยนะว่าฉันขอบคุณทุกอย่างที่เธอทำให้ฉันน่ะ อันนี้ last boss หรือเปล่าเดี๋ยวว่าต้องเจอกับหัวสีอีกวะ ต้องเจออีกแน่ๆเลยผมรู้สึกได้ ถึงแม้จะแค่เวลาสั้นๆแต่ฉันก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเธอจริงๆนะเธอที่ว่าไปถึงหัวสีนะครับผม หัวสีก็เป็นลิงที่ดีใช่ไหม โอเค3โซนที่เหลือได้300 life นะผมอีก 1,200 ถึงจะเวล5อย่างนี้มันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราต้องเจอบอสต่อไปใช่ไหมผมว่าน่าใช่ ขอบคุณนะพี่แจ็ค นั่นหวัดดีจ้ะเฮ้อย่าเพิ่งวิ่งไปเดี๋ยวนี้ขาฉันสิเฮ้เฮ้ก็เพิ่งวิ่งไปเดี๋ยวนี้ไม่มีฉันน่ะฮะ ตอนที่นายว่ากลับมาช่วงปี2016อย่างนั้นน่ะนายจะให้ฉันตามนายต่อไม่ได้นะบทนี้จะหมายถึงว่าตอนนี้เราจาก chapter 2เป็น chapter 3ที่เราลงรูไปอ่ะเป็นช่วงที่หัวสีตามเราไม่ทันอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็เพิ่งมาทันตอนนี้ใช่ไหมน่าใช่นะ และที่สำคัญกว่านั้นเธอทำอะไรในห้องนี้กันแน่เนี่ย นายไม่ควรอยู่ที่นี่นะ รู้ตัวหรือยังเนี่ย เธอถึงเงียบไปละเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรอ แล้วเฮเฮไปไหนกันแน่เนี่ย โอ้เดี๋ยวนี่เธอทำอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาเปล่า เธอทำอะไรบางอย่างใช่ไหม ว่าแล้วต้องเป็น last boss โอเคปะทะกับหัวสีนะครับผม last boss ช่วยเธอซะช่วยใครช่วยหัวสีนะ เอาวะมา กูไม่เกี่ยวนะ แกเป็นฆาตกร ฮะ เฉยๆทำไมทำงั้นกับเฮเฮกันแน่เลยเนี่ย เขาทำเองนะไม่เกี่ยวกับเรา เธอรู้ว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอใช่ไหมล่ะตอนนี้ ทำไมเธอถึงฆ่าเขาล่ะ ฆ่าเขาเหรอฉันไม่ได้ฆ่าเขาไม่เกี่ยว ฉันขาดเขาไม่ได้ทำไมวะขอโทษด้วยกันนะจ๊ะ งงแป๊บอุ้ย ไร้ค่าเหลือเกิน มาแล้วแถบเลือด นายรู้อะไรไหมมันน่าขันมากนะที่เขาคิดว่าฉันน่ะรู้สึกสงสารเขาและครอบครัวของเขาตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ จริงๆแล้วฉันก็แค่ต้องการเขาเพราะว่าต้องการเป็นการวิจัยอะไรเงี้ย อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ นี่นายใช้เขากันเหรอ ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะรู้เปล่าอัจฉริยะมากเลยอะนะ สำหรับมนุษย์อ่ะเขาเป็นคนที่สุดยอดมากเลย เหรอ เขาสุดยอดมากขนาดที่ได้ยินเรื่องราวกับเขาจากเบื้องบนหรือผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างนี้ อ่ะฉันก็เลยได้จัดการไปหาไปเยี่ยมเขาสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะผมไปตอบแทนเขาจากที่เขาฉลาดอะไรอย่างนี้เหรอ ซึ่งข่าวลือไม่ผิดเลยอ่ะเขาได้สร้างสิ่งมีชีวิตจำลองขึ้นมาด้วยตัวเขาเองเลยอะนะโอ้โห <laughs> แล้วนี่ก็ใช้ เลยนะ แล้วเมื่อฉันเห็นทั้งหมดด้วยตาตัวเองแล้วฉันก็มีความคิดที่อัจฉริยะขึ้นมาในหัวของฉันว่าฉันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของฉันได้ ฮะโชคชะตาของฉันเองคือจะบอกว่าจะหาวิธีเปลี่ยนให้ตัวเองมีเวลาในการครอบครองช่วงปีมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ไอ้12 ปีเนี่ย เธอรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงมีชีวิตอยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นเองอะถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ และพวกกฎโง่ๆพวกนั้นก็จะได้ไม่มีปัญหากับฉันเลยไงล่ะฉันได้ครอบครองทุกอย่างที่ฉันต้องการไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ฉันก็เลยเฝ้ามองเขาคอยช่วยเหลือเขาซึ่งเขาก็เป็นคนที่อ่อนแอและก็เปราะบางมากนะเธอรู้ไหม อุ้ยอะไรเขียวๆวะเด้อ ในเมื่อรวมเข้าด้วยกันพวกเราก็ได้สร้างวิญญาณที่ปลดปล่อยพลังชีวิตออกมาที่สามารถที่จะใช้เป็น เพื่อที่จะรวบรวมวิญญาณพลังงานวิญญาณได้ โอ้โอ้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะเนี่ยเพื่อนทุกคนของเธอที่เธอสร้างที่นี่น่ะฉันดูดพลังของพวกเขามาแล้วใช้มันจัดการกับเธอซะเดี๋ยวนะคุณเหมือนบทแอสเตอร์ตอนดูดพลังเลยใช่ไหม ดูดพลังวิญญาณของเพื่อนเรามาอะไรอย่างนี้นะครับผมอู้อะไรเดี๋ยวโอ้ my god ดูก็เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนทั้งหมดของเรา ใจเย็นนะเพื่อนๆได้โปรดจัดการมันได้โอ้ พอเราได้รังสรรค์โอ้ที่ทรงพลังภาพมากๆแต่เขากับคว้างมันทิ้งออกไปอ่ะ ฮะ เธอรู้ไหมว่าเขาทำไปเพื่ออะไรกันแน่เพื่อเธอไงล่ะโง่ใช่ไหมล่ะชีวิตของเขาอ่ะมีค่ามากกว่านั้นเยอะเลยนะโอ้โหปืนเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น ก็คือทิ้งสิ่งที่ไอ้ลิงตัวนี้จ้างพี่ของเราไปนะผมเพื่อที่จะรักษามะเร็งของเราอะไรอย่างนี้นะผมเขาสามารถช่วยมนุษยชาติได้รักษาโรคมะเร็งได้แล้วก็ได้ที่เขาต้องการจากนายอ่ะแต่นายก็แค่มาแทนที่ที่ตรงนั้นอ่ะโอ้โหใจเย็นโอ้โหมีทั้งหมดเลยแล้วไม่บอก เขาไม่ผิดนะเขาไม่ใช่คนบังคับให้พี่ชายมารักษาเขาซะหน่อย ถึงแม้เขาจะเป็นลูคีเมียไม่ใช่เป็นอะไรก็ตามนะ เขาเรียกมาว่าความรักแต่ฉันเรียกมาว่าความโง่เง่า โอ้โหโอ้ย what the oh my god my god โอ้โหมันกระจายมันเยอะเกินไปหลบไม่ได้สิ รู้ได้ไงเราจะกระจายตัวไหนเจอไม่รู้อ่ะต้องสุ่มดวงเอาอ่ะ นี่เธอก้าวชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแน่กันแน่เนี่ย จะไปรู้แล้ววันนี้ทวิตเตอร์ ใจเย็นนะทวิตเตอร์จ๋าทวิตเตอร์สีเหลืองด้วยอ่ะแฮ่ น่ารักใจเย็นนะเธอรู้อะไรไหมพี่ชายของเธอน่ะมันช่างหยาบคายเหลือช่างไร้ค่าเหลือเกิน เขาก็ทดลองกับวิญญาณหลายครั้งเพื่อที่จะหาวิธีการรักษาเธออะอะไรนะอุ้ย มีผีละ เธอรู้ใช่ไหมว่าชื่อของเขาอ่ะมันเหมาะเขามากเลยชื่อฮะ คือยังไงวะเดี๋ยวพี่หมีโอเคขอบคุณมากแล้วไงคืออะไรกันแน่แจ็คเดี๋ยว เขาโฟกัสกับการพาเธอกลับมา อ๋อฮะ neglect to take care ก็คือพยายามที่จะ พาตัวน้องชายกลับมาให้ได้โดยที่ไม่สนใจตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็ตายไป อ๋อฮะ จ้ะแล้ว เกี่ยวอะไรกันเองล่ะ ก็เรื่องของพวกเราสองคนไม่ใช่เรื่องของเองนี่นะ ฉันยอมรับว่าฉันกลัวนะตอนนี้ฉันได้เห็นว่าเขาศึกษาอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตนะ โอ้โหเจนเจโอ้โหคอมเมนต์รัวๆดีจ้าคอมเมนต์จ้า ใจเย็นเราแปลไม่ทันแล้วเนี่ย คำแปลมันมายาวมาก เพื่อที่จะช่วยชีวิตน้องชายตัวน้อยๆที่แสนบริสุทธิ์ของเขาที่ป่วยหนักอยู่ โอ้โหมาแล้วไฟฟ้า ยาไม่ต้องผีไม่ต้องมาใส่แอปหน้าผีกับเรา <laughs> ไม่ต้องเธอรู้เลยไหมเธอน่ะ แล้วก็ผิดอะไรก็ไม่เกี่ยวเดี๋ยวบัวบดีวิญญาณพี่เหมียวทำอะไรเหมียวจัดการมันหน่อย มาแล้วก็นิ่งๆพี่เหมียวจัดการพี่ลิงหน่อย พี่แมว ไม่สนใจเลยพี่แมวหายไปเลย เธอเห็นวิญญาณพวกนั้นหรือเปล่าที่เธอได้ดูดซับพลังพวกเขาจะมาถึงที่นี่ยังไงล่ะพวกคนที่เธอก้าวข้ามผ่านไปอ่ะ โอ้มันหูกระจายโอ้พี่เหมียวพี่เหมียวยาพี่เหมียวยาจะมาขวางทางเราพี่เหมียวขวางทางอ่ะพี่เหมียวใจร้ายอ่ะ ใจเย็นนะเธอรู้เปล่าว่าชีวิตกับวิญญาณอ่ะคืออะไรกันแน่ วิชาสังคมเหรอ วิชาอะไรต้องตอบด้วยวิธีไหน วิญญาณก็คืออ๋อคำย่อเหรอ ก็คือวิญญาณของสิ่งที่ไม่มีชีวิตส่วนชีวิตก็คือชีวิตจ้าวิญญาณก็ถูกสร้างมาจากชีวิตนี่มันเหมือนกับเราเล่นคำแต่มันไม่ได้เล่นคำอะไรเลยมันก็คือ เขาคือคำเดิมนี่ในทางกลับกันวิญญาณก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาโดยการขโมย มันมาจากมนุษย์ไงล่ะจ๊ะ อ๋อฮะอู้มือนี่มาอะไรเดี๋ยว shake hand หน่อยดีจ้ะแฮ่แฟนคลับมือแฟนคลับนะผม อะไรเนี่ย ใจเย็นนะ พวกเขาตายก่อนที่จะได้ ใช้ชีวิตอยู่เต็มที่ แล้วได้ถ้าทำอะไรคือเราไม่เกี่ยวอะไรปะเราแค่ป่วยเฉยๆอ่ะ คนที่เกี่ยวก็คือพี่ชายกับเองสองคนสามคนที่เป็นคนต้นเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างนี้ เราแค่ป่วยเฉยๆแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้ ไอ้นักหนาเนี่ย นักการสะสมวิญญาณเหล่านี้ในโลกใบนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของพวกเขาที่ผ่านมาเนี่ยได้พบเจอกับอะไรหรือว่าผ่านอะไรมาบ้าง ไม่แน่ใจนะคำมันตกไปตอนท้ายอ่ะมันคือมาโอ้ดีมือแฟนคลับมันคือให้เราทำอะไรกันแน่เนี่ยเราหลบไปกี่รอบเนี่ยมันก็ไม่ได้หลบยากนะแต่มันแค่พูดเยอะเกินไป ที่เธอมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้น่ะก็เพราะว่าเธอได้ทำการยืมเวลาพวกเขาของคนที่ไม่ใช่ของเธออะที่คนอื่นเขาให้มา แล้ว ทำไมเขาผิดอะไรเขาไม่ได้คนขอยืมเองอ่ะพี่เป็นคนให้ยืมอ่ะ พี่เขาให้ก็ต้องเอาสิ นายรู้ไหมว่าส่วนไหนที่น่าขันน่ะนายคงคิดว่านายทำถูกต้องอยู่กับการที่นายบอกว่านายช่วยพี่ชายของนายยังไงล่ะแล้วแม่ผิดเหรอที่เราอยากช่วยพี่ชายของเราอ่ะผิดเหรอ เราผิดเหรอ เราก็อยากช่วยพี่ชายของเราอ่ะ มีปัญหาแล้วป้าพี่ลิงต้องไฟกันแล้วพี่ลิงจ๋า แต่ตอนนี้นายเป็นคนฆ่าเขาเองกูไม่เกี่ยว กูแค่นอนไม่สบายเฉยเขา ไม่เกี่ยวจริงๆนะไม่เกี่ยว นายรู้ไหมว่าทำไมนายถึงมีวิญญาณ8ดวงแต่เริ่มต้นอ่ะ มาถึงเริ่มต้นมีวิญญาณ8ดวง ว่ะ 8ว่ะสมมติมี8แล้วมันเพิ่มเป็น11ตอนหลัง แล้วพอพี่ชายของเธอน่ะให้วิญญาณทั้งหมดของเขาเพื่อช่วยเธอ ทำไมวิญญาณพี่มีเยอะจังอะ ทั้งหมดของเขาคือแบบวิญญาณทั้งหมดของเขาแบ่งเป็น8ดวงของเราเหรอหรือไงกันแน่หรือเขารวมกับวิญญาณตนอื่นด้วยที่มารวมกันเพื่อช่วยเราทำไมแบ่งมาครึ่งนึงไม่ได้เหรอแล้วที่เหลือให้ครึ่งนึงก็พี่เอาไปอะไรเงี้ยแปลกมากโอเคนั่นเป็นปาฏิหาริย์ที่รักษาเธอได้อะเขารู้ว่าวิญญาณของเขาเท่านั้นที่ช่วยเธอได้อ้าวแล้วทำไมมี8ดวงวะ เดี๋ยวอูเฉียดว้าโดนอีก มันหลบยากอะ ตอนนี้เธอ นั้นแล้วก่อนที่นายจะก้าวข้ามผ่านประตูนั้นไปสู่ปี2007เนี่ยก็คือตั้งแต่ part แรกใช่ไหมต้น part นะครับผมฉันเกือบจะได้ฆ่านายแล้วตอนนี้นายยืนอยู่ตรงนั้นจุดที่เห็นกับตัวนั้นน่ะรู้สึกเหมือนเป็นแสงที่โดนขัดขวาง ผิดอีกผิดอูผิดตลอดอะ เกิดมาก็ผิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมาป่วยก็ผิดเฉยเลยคืออะไร แต่ตอนนี้เธอคิดว่าจะอยู่ต่อแล้วก็ฉันก็มีแผนใหม่คิดในหัวขึ้นมาได้อะ อ๋อเหรอแผนนี้นะ มาคุยกันแล้วก็รอให้ วิญญาณทั้งหมดเนี่ยต้องถูกเก็บต่อไปฉันเลยใช้วิญญาณพวกนี้ในการช่วยชีวิตพี่ชายของเธอกลับมาวิญญาณที่เธออ๋อ คือเก่าให้เราไปเก็บของวิญญาณพวกนี้มาเพื่อจะเอามาใช้ชุบชีวิตพี่ชายแทน แล้วปล่อยให้เราตายอะไรอย่างนี้เหรอ ฉันก็เลยเฝ้ามองเธอให้เธอนำทางไปในที่ที่วิญญาณที่หลงทางเหล่านี้เพื่อที่เธอจะได้สร้างเป็นพลังของเธอออกมาโอ้โห โอ้ my god มีดบินมีดบินใจเย็นนะใจเย็นนะ คอมโบมันเยอะมากเลยอ่ะ ฉันได้สร้างเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายตัวของวิญญาณเป็นแค่เรื่องที่ฉันแต่งขึ้นมาเอง หลายกว่าหลายกาดหลายกาดมาโอ้โหดีมีดบินอีกแล้วใจเย็นนะ มีดบินรัวๆเลย นี่ก็มาคอมโบหลายช็อตด้วยกัน ตอนนี้ฉันเป็นคนที่ทำให้พวกเขาหายตัวไป และฉันก็รู้ว่าตลอดเลยนะว่าพี่ชายของเธออยู่ที่ไหนกันแน่ <laughs> นี่คือวางแผนให้เรามาเจอที่นี่อยู่หรอปะไม่แน่ใจนะ รู้สึกยังไงล่ะการถูกทิ้งอย่างนี้ เขาไม่ถูกทิ้งสักหน่อยพี่ชายเป็นคนส่งต่อวิญญาณให้กับเราไปต่อแล้วเดี๋ยวลงมาล่าง พี่ชายไม่ได้ทิ้งเราและเราไม่ทอดทิ้งพี่ชายซะหน่อย ขี้โกงใช่ไหมล่ะ ไม่อะเฉยๆเราต้องสู้เราต้องแข็งแกร่งสู้กับไอ้ลิงบ้านี่นะผมอย่าไปให้มันหลอกล่อเราได้ ไม่เราสตรองพอที่จะคิดเองได้ ฉันจะได้ขุดเอาวิญญาณของเธอกลับขึ้นมาเพื่อที่จะพาพี่ชายของเธอกลับคืนมาเพราะว่านายเข้ากับตัวเขาได้ที่สุดแล้วคือเหมือนเอาพลังงานวิญญาณเรามาใช้ครับผมอย่างนี้นะผม หุบปากนะเธอไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนึงอ่ะ เจ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่รู้งั้นเหรออุ้ย ถูกต้องแล้วโอ้ my god เธอไม่รู้อะไรเลย เขาผิดตลอดแหละ คนอย่างเองก็พูดได้สิ ฉันไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจอะไร อะไรนักหนา อะไรนักหนาอีลิงบ้าอะไรนักหนา เธอเขาต้องทิ้งฉันไว้คนเดียวอย่างนี้ด้วย เองเป็นใครเองเป็นแค่ลิงข้าคือพี่น้องเขา เจ้าไม่ใช่พ่อข้าเลยซ้ำทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปอย่างนั้นล่ะ เจ้าเป็นแค่ลิงนี่นะ เจ้าแค่ลิงตัวหนึ่งฉันรับไม่ไหวแล้ว ไปขี้หน่อยไหม ฉันยืนไม่ไหวแล้วนั่งหน่อยไหม แล้วทำไงอ่ะฉันก็เลยใช้วิญญาณของฉันพาเขากลับมาส่วนหนึ่งของวิญญาณของฉันก็คือสละส่วนหนึ่งของตัวเองเพื่อพากลับมาวิญญาณของเธองั้นเหรอได้ด้วยเหรอ อ๋อฮะก็ผิดพลาดหลายครั้งแล้วนะผิดพลาดหลายครั้งเลยกับการโคลนแต่ว่าในที่สุดก็ทำได้แล้วอ๋อฮะ เดี๋ยวติดอ่ะอยู่ก็ติดเฉย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อย สุดท้ายก็ทำให้สร้างร่างที่ คงที่ได้แล้วนะก็คือเฮใช่ไหมใช่เลยแต่เธอรู้ได้ไหมยังไม่พอแค่นั้นไม่พอ อ๋อฮะก็พอเราได้ ถ้าพอก็คงไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ คงจะไม่สลายไปได้แบบเมื่อกี้นี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เธอรู้ได้ไหมว่าความจริงแล้วเหตุผลที่แท้จริงที่พวกเราเป็นคนเดียวที่ถูกอนุญาตให้อยู่ได้แค่ปีเดียวทุกๆ12 ปีเพราะอะไรกันแน่ บอกว่าสิว่าจะ กักอะไรนั่นนะ บอกมาเลยอ่ะจะได้ตอบโต้กับสถานการณ์ที่ถูกอ่ะเพราะอะไรกันแน่อยากรู้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะอะไร เออฮะเพื่อไม่ให้พวกเราต้องไปรู้จักใครนานไงล่ะ น่าจะทำนองว่าจะได้ไม่ต้องควบคุมวงการใครได้ในนี้ปะ เพราะถ้าเกิดนายมีชีวิตอยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นนายคงไม่ต้องการที่จะคุมกับใครทั้งนั้นรู้สึกกับพูดมันสะท้อนตัวเองด้วยนะสะท้อนตัวเราก็คือตัวเราก็อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วพี่ชายก็มาช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมแต่เราอยู่ได้ปีเดียวแล้วก็ตายเลยไงเธอ1 ปีแล้วก็2 ปีก็กลับมาใหม่ไม่ใช่เหรอเธอไม่เข้าใจหรอกความรู้สึกของคนที่ต้องเห็นคนที่เติบโตขึ้นมาอยู่ก็โต12 ปีแล้วโดยที่เธอไม่ได้เจอพวกเขาอีกเลยอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ผ่านไป12 ปีค่อยมาเจออีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ฉันเคยมีเพื่อนนะที่ตายไปแล้ว ตอนที่ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือนั่นแหละ12 ปีผ่านไปตายแล้วอะไรอย่างนี้นะผมเลยไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกหรือว่าเจอกันแป๊บเดียวแล้วก็ต้องจากกันอีกแล้วอะไรอย่างนี้แล้วจะให้ผมทำยังไงลงกับผมเนี่ยนะ ฉันไม่เคยติดต่อใครได้เลยอ่ะติดต่อ <laughs> เดี๋ยวทำตัวเร็วสิ ฉันก็เลยอิจฉาพวกมนุษย์เหลือเกินนะเนี่ยรู้ไหม เออฮะ สงสารจะสงสาร เป็นชีวิตที่สั้นมากนะแต่ก็ได้อยู่ด้วยกันน่ะ เออฮะฉันน่ะเหงาเหลือเกิน เหงามาเสมอเลย ไปฟ้องพระเจ้าซะไปฟ้องพ่อเธอจ้ะ แต่พี่ชายของเธออ่ะเขาจำฉันได้ถึงแม้จะผ่านไป12-24 ปีก็ตาม พี่ชายฉันเก่งใช่ไหมล่ะ ครั้งเพื่อนคนเดียวของฉันแล้วฉันก็รู้สึกตกหลุมรักเขา เออใช่ตอนนี้เป็นเพศเมียได้นี่มา แต่งงานเลยแต่งงาน แล้วเมื่อเขาได้รู้ว่าเธอกำลังจะตายฉันก็พยายามดึงรั้งเขาไว้ไม่ให้เขาทำเรื่องโง่ๆเหล่านั้น แต่เขายังคงก้าวต่อไปแล้วสละชีวิตของเขาเพื่อช่วยชีวิตเธอ โอ้ยเดี๋ยวเลย ถ้าเกิดฉันจัดการเธอแล้วก็คนที่จัดการเอาชีวิตของแจ็คไปก็จะหายไป ถ้าฉันทำตอนนี้ฉันจะรู้สึกดีขึ้นไหมนะ ก็ทำให้ฉันหายไปได้แต่ก็แล้วไงต่อ ก็แค่กับผมหายไปก็ไม่ช่วยแจ็คกลับมาหรือว่ารักเธอนะรู้เปล่า แล้วแต่เลยเราถ้าเกิดเธอโกรธจริงเราก็ทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> บอกได้แค่นี้ ทำไมฉันถึงร้องไห้ล่ะ อ๋อให้กอดไหม <laughs> ให้ทำอะไรก็บอกเดี๋ยวช่วยเต็มที่แต่อย่าฆ่าเราเลย เธอเป็นคนเดียวที่ยืนคั่นระหว่างพวกเราทั้งสองเสมอเลยตลอดมาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันเกลียดเธอ <sighs> พูดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่อาจที่จะ ทำร้ายเธอได้ต่อไปแล้วแจ็คบอกฉันว่าเขาขอบคุณเธอนะ เธอโกหก ฉันรู้นะว่าเขาอะแค่สนใจตัวฉันเองตั้งแต่ที่ฉันเป็นพระเจ้าอะไม่หรอกแจ็คบอกฉันว่ารู้สึกดีมากที่ได้ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเธออะ <laughs> ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่าความรักที่เขาพูดถึงคืออะไรกันแน่ โอ้นะโอ้นะ เกมนี้มันดราม่ากว่าเกมที่แล้วเยอะมากคนละเรื่องเลย <laughs> เหมือนคนละเกมมาเลย เธอใจดีมากเลย ที่จะช่วยวิญญาณเหล่านั้นทุกดวงอ่ะแม้แต่ตัวฉันเองด้วย เกมมัน story มัน กอดหน่อยได้ไหม โอ้โอ้ทำหน้าแบ๊วเฉย ฉันได้เห็นแล้วส่วนหนึ่งของเขาในตัวเธอแล้ว แล้วจะให้ฉันอยู่ต่อไปไหมเผื่อ2 ปีข้างหน้าได้มาเจอกันอีกทีนึง ฉันทำร้ายผู้คนมามากเหลือเกินอ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะได้แก้ไขตัวเองไง ฉันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้อีกแล้ว ไม่มีสิทธิ์ในการเปลี่ยนช่วงเวลาพวกนี้ด้วยขอโทษนะที่ฉันไม่ได้บอกข้อมูลพวกนี้กับเธอตั้งแต่แรกอ่ะโอเคจะโทษให้ ฮะ ฉันจะยอมรับโชคชะตาของฉันก็แล้วกันนะเช่นเดียวกับตัวนักสัตว์ตัวอื่นๆที่เคยเป็นมาก่อนฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีฉันอาจจะได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะเมื่อถึงเวลานั้นอ่ะฉันจะไม่ฆ่าเธอแล้วกันนะ สัญญานะเกี่ยวก้อยกันก่อนเกี่ยวก้อยกัน ฟังดูดีนะ <laughs> ฟังดูดีเนาะ แล้วก็หลังจากนี้ เธอจะได้ก้าวต่อไปในปี 2017 อย่างอิสระไงนะจ๊ะ จริงนะจริงนะขอบคุณมากนะ ฉันจะไว้ชีวิตเธอนะให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็เติมเต็มสิ่งที่เธอต้องการในปีใหม่ๆนี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับคุณลิง งั้นแล้วเจอกันนะ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม โอเคครับผมนะจบแล้วนี่ก็คือเกม Can You Escape Fate คุณจะหลบหนีจากโชคชะตาได้หรือไม่นะครับผม อุ้ยลืมไปตัวนี้อยู่เลยบ้าเราลืมไปแล้ว เป็นการกลับมาเยือนที่ช่างเศร้าเหลือเกินนะเนี่ย พวกเราสองคนพวกเธอทุกคนนี่น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่ต้องให้ฉันช่วยเรื่องนี้เลยอ่ะเหรอ แต่ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณที่แสดงให้ฉันดูนะว่าผู้คนยังคงมีค่าถ้าเกิดยังเชื่อต่อไปอะไรเงี้ย ในชีวิตของฉันในสมัยก่อนเนี่ยฉันได้แต่เหงาอยู่คนเดียวอ่ะแต่ว่าฉันไม่เคยเจอใครอย่างเธอเลยนะเนี่ยรู้เปล่า แต่ฉันก็รู้สึกเปลี่ยนไปเมื่อเจอเธอนะเนี่ยรู้เปล่าฉันหวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกในอีกสักชาติไหนชาติหนึ่งนะ โอ้นะโอ้ ดังนั้นแล้วขอบคุณมากนะ โอเคโอ้โห โอ้โห คอมเมนต์โอเคชีวิตใหม่นะครับผมก็เธอมาถึงจุดนี้ได้แล้วคะแนนของเธอสุดท้ายก็คือ5220นะครับผมกดเพื่อที่จะจบ chapter โอเคครับผมเนี่ยคือตัวเราตัวพี่แจ็ค แล้วก็พี่ลิงกับ <laughs> อีฟ นะครับผม โอเคเกมมันแบบ จัดเต็มมากอารมณ์ความรู้สึกสุดยอดมากครับผมตบมือให้เลย ต้องบอกเลยว่าดีกว่าภาคแรกมากนะแล้วก็ภาคแรกมันไม่เน้นอารมณ์ภาคแรกมันเน้นแบบ <laughs> โดนฆ่าเราโดนไล่ฆ่ากันนะแล้วก็ เน้นแบบโอ้โหโคตรสยองขวัญกันนี่คือเกมแบบแนวดราม่าเต็มที่นะครับผมโอเคนี่ก็คือเกม Can You Escape Fate คุณหนีโชคชะตาของคุณได้หรือไม่นะครับผมเปลี่ยนตัวลิงเป็นแจ็คเลยนะสวัสดีจ้าแจ็คจ้าโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่part หน้านะครับผมกับเกมอะไรก็ว่าไปนะ โอเคสิ่งที่ทำไปแล้วบ๊ายบาย